ลูกช่วงพวงมาลัย
ต้นฉบับทำไว้สนุกอยู่แล้วนะคะ พอมาถึงดนตรีรำวงของศิลปินศิษย์วัดรางหมันก็ต้องไปให้สุดค่ะ โดยให้เด่นชัยสายสุพรรณนำทีมไปเลย ขับร้องเพลงสงกรานต์บ้านนา ก็ถือว่าเป็นเพลงเก่านะคะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง หรือว่า ห้าสิบห้า ปีแล้วค่ะ ที่มักจะกลับมาอยู่บนเวทีลูกทุ่งทุกสงกรานต์ รวมถึงเพลงจังหวะรำวงอื่นๆด้วยนะคะ เช่นชมทุ่งแม่พวงมะนาว ที่มีเพื่อนนักร้องคนอื่นรับไมค์ต่อค่ะ ฝ่ายหญิงเนี่ยมากันสองสาวค่ะ ก็คือบุญตาเมืองใหม่ และน้องพึ่งบึงสามพันที่มาเป็นลูกคู่แล้วก็ร้องเพลงของตัวเองนะคะ เล่าค่ะว่าสงกรานต์นี้มีทั้งไปกับวงดนตรีแล้วก็รับเชิญ มีงานกันแบบชุ่มฉ่ำทุกวันนะคะ จนนึกเสียดายค่ะ หากหมดสงกรานต์แล้วเนี่ยจะสนุกกันอีกทีก็งานบวชก่อนเข้าพรรษา งานฉลองผ้าป่าและรออีกทีลอยกระทงไปเลย เป็นประเพณีใหญ่ที่วนมาอีกรอบนะคะทำให้ตั้งใจค่ะ มาส่งท้ายสงกรานต์ที่วัดรางหมัน แล้วจะตั้งหลักทำเพลงใหม่ในช่วงที่งานจ้างลดลงค่ะ
หน้าเวทีที่เราที่เราเอ่อใช้เพลงมาร้องก็จะเป็นเพลงประมาณนั้นแหละค่ะ เป็นเพลงลืมพูดซิปอะไรเงี้ยอ่าห้อยกอดผู้ยอดรวย ป่าเมียอะไรเงี้ย เพราะว่าเอ่อเราต้องร้องให้มันเข้ากับเด็กรุ่นใหม่ เพราะว่าคนที่มาเที่ยวงานมีแต่เด็กรุ่นใหม่ทั้งหมดเลย เราก็ต้องเปลี่ยนเอ่อการร้องด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เวลาเราโชว์หน้าเวทีอะไรเงี้ย
เยอะก็จะมีอย่างถ้าตรงตัวเลยก็ สงกรานต์บ้านนา ก็จะมีมอญซ่อนผ้า ซึ่งแต่เดี๋ยวนี้เขาเล่นกันไม่เป็นแล้วล่ะมอญซ่อนผ้า และนอกนั้นก็จะเป็นแบบว่า สามช่าอย่างเงี้ยอย่างชมทุ่งอย่างเงี้ยสามช่าปูไข่ไก่หลงทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันอะไรกันแบบนี้ก็เพลงพวกนี้ก็จะมารวมกันรักจางบางประกงบ้างชวนน้องแต่งงานบ้างอะไรเงี้ยอยู่ในพวกช่วงสามช่าถ้าจะเป็นจังหวะอื่นก็จะมีพวกน้ำมันแพง รักกับพี่ดีแน่แล้วก็ ตะลุงก็จะมีพวกสาวผักไห่หน้าไม่ทันสมัยอะไรเงี้ยเป็นเป็นต้น
แม่ยกที่เดินทาง
เอาอะไรมาฝาก
พวงมาลัย
ส่วนใหญ่ที่ยกกันออกมาก็เพลงสนุกทั้งนั้นเลยนะคะกำหนดเพลงใหม่ที่ทำให้ในแต่ละปีของเด่นชัยสายสุพรรณเนี่ยไม่ตายตัวละค่ะ มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ทุนที่มี แล้วก็คุยกับค่ายที่สนับสนุนอยู่ด้วย แต่พยายามบันทึกเสียงออกมาเรื่อยๆนะคะ อย่างปีก่อนค่ะมีเพลงรักของสายันกับคิดถึงแฟนเพลงที่ทำงานกับเพื่อนศิลปินและครูเพลง สลับกับรับงานโชว์ค่ะ ช่วงหลังมีงานช่วยงานวงก็จะรวมตัวไปเลยกับแก๊งเพื่อนนะคะซึ่งเกิดขึ้นจากการทำงานในวงการมานาน จนผสานคนจากสามสมาคมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักเพลงและศิลปินตลกเข้าเป็นหนึ่ง สนับสนุนกันทำงานผลักดันให้คนในสมาคมมีงานอย่างสม่ำเสมอค่ะ